ค่ะพาไปเดินตลาดกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทางด้านของวิทยาลัยชุมชนค่ะ เปิดตลาดชุมชนคนสร้างสรรค์ สร้างประสบการณ์จริง เสริมทักษะอาชีพนะคะ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับนักศึกษาค่ะ วิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะ เปิดตลาดนัดชุมชน คนสร้างสรรค์ โดยนักศึกษา 8 สาขาวิชาและ 2 ชุมชน ร่วมกันจำหน่ายสินค้าท้องถิ่นกว่า 15 ร้านค้า ภายใต้แนวคิดส่งเสริมการเรียนรู้และสร้างอาชีพให้เยาวชนและชุมชน โดยมีนายกิตติ กิตติโชควัฒนา ประธานกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาเปิดงานค่ะ พร้อมด้วยนางลัคนาญาณภาพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา คณะผู้บริหารและผู้สอนเข้าร่วมค่ะ ไฮไลท์ของกิจกรรมนะคะ น้องๆนักศึกษาค่ะ ได้จัดบูธขายอาหารและขนมค่ะ อย่างเช่น ลูกชิ้นนึ่ง น้ำสมุนไพร ส้มตำไก่ย่าง น้ำส้ม แซนด์วิช ผักสด เสื้อผ้ามือสองค่ะ ก็เน้นในเรื่องของการฝึกทักษะการเป็นผู้ประกอบการจริง ตั้งแต่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การตลาดไปจนถึงการบริการลูกค้าค่ะ
ขณะที่ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาระบุว่าโครงการนี้มุ่งเปิดพื้นที่แสดงความสามารถและนวัตกรรมของนักศึกษา ส่งเสริมวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์และความยั่งยืน สร้างรายได้สนับสนุนการศึกษาและกระตุ้นการบริโภคสินค้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ และยังเป็นการฝึกทักษะการขายที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์นอกห้องเรียน ให้กับนักศึกษาได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง พัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในอนาคตสำหรับผู้ที่สนใจอุดหนุนสินค้าชุมชนและนักศึกษาสามารถไปชิมช็อปกันได้ โดยตลาดจะเปิดทุกวันเสาร์เริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่บริเวณริมรั้ววิทยาลัยชุมชนจังหวัดยะลาครับ